ซึ่งก่อนที่จะพูดถึงเรื่องลงทุนนะตัวเลขหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะที่เราเนี่ยอาจจะจำกันมานะหรือว่าเข้าใจกันว่าจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่สักประมาณ 3% ต่อปีนะฮะ แต่ว่าถ้ามัน 3% ต่อปีจริงๆนะ อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองนะว่าเรารู้สึกว่ามัน 3% จริงๆหรือเปล่านะฮะ เราก็จะขอแนะนำตัวเลขหนึ่งนะก็คือตัวเลข M2 นะก็คือเป็นตัวเลขปริมาณเงินในระบบแล้วกันนะ อันนี้เป็นปริมาณเงิน M2 ของ อเมริกานะฮะตั้งแต่ปี 1960 นะจนถึงปี 2025 นะก็คือปริมาณเงิน ระบบ ปริมาณเงิน M2 ของอเมริกาสภาพคล่องเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตกปีละเฉลี่ยนะฮะ 6.8% ต่อปีนะฮะอันนี้คือหมายถึงปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นมานะ ดูให้มันใกล้ลงมาหน่อยฮะก็คือปี 2012 นะถึง 2025 นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.2 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้คือเป็นปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นมานะนั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อ 3% ที่เราจำกันมานะอาจจะไม่ใช่นะฮะ จะเห็นนะว่าช่วงตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2025 นะ Index ทั่วโลกนะซึ่งจริงๆอันนี้ผมขอเอามาแค่ตัวของตลาดอเมริกานะแล้วก็ตัวหุ้นโลกนะดัชนีโลกนะแล้วก็ตัวเซ็ตเรานะ ปกตินะฮะถ้าเอาเป็นดัชนีอื่นนะถ้าเป็นNASDAQ นะฮะโตเยอะที่สุดนะคือ 18% นะต่อปีนะเฉลี่ยแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นโลกนะฮะ MSCI World นะอยู่ที่ประมาณ 10-11% นะโดยประมาณนะแล้วก็ไทยเรานะผ่านมา 13 ปีนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ1กว่าๆนะฮะ